เป็นไรบอย
ฮะ
ไหนทำไมดิ
ไม่เป็นไรครับ น้ำมันหมดค่ะ
โอ้
ไปเลย
ต้องเช็ดฝาก่อน เดี๋ยวดินเข้า ไปดูฝั่งโน้น จ๋าไม่ไปบ่
เติมน้ำมันให้ผมหน่อย
ฮะ
เติมน้ำมันให้ผมหน่อย
เติมอ่ะ
เติมไม่ถนัด เร็ว เร็ว
เออดู
เติมผมหน่อย
อะไร
เร็ว
เลอ ความเลย
ฝั่งนี้
มันอย่างนี้รู้ไหม ปากมันอย่างนี้ ปากมันอยู่นี่กันมันคว่ำไม่ได้ วะ
เออ
ก็เอา ไม้ไม่ต้องเอียงหัน
เออด้วยบอยจะทำอะไรงั้น
หันอีกลายหนึ่ง
เออเอา ความมาเลยวะ
โอ้
ความอ่ะ
หมดไปแล้ว200
ความบึ้บเลยวะ เออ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 
น้ำมันอะไร
ดีเซล
แหมเติมน้ำมัน800
กี่ร้อยแล้วนี่
เติมไป400 2 แกลลอนแล้วดิ
หมดไปแล้ว200
เนี่ย2 แกลลอนนี่แหละเนี่ย400ได้ไป18 เที่ยวเอง
เท่าไหร่นะ
18 เที่ยว
18 เที่ยว พอให้มันเหลือบ้างหรอก ให้กินไปก่อนไหม
ให้เรือทำไม
แฟนเขามาด้วยหรือเปล่า
เมียเองมาด้วยป่ะ
ฮะ
เมียเองมาด้วยป่ะ
ไม่ใช่เมียแฟน
มาเลย
ฮะ
มา
ไหน
แฟน
ฮะ
ห้าเด้อห้านี่
ผ้า อ้าวเมียมันจริงเลย
ตัวเองอ่ะขึ้นไป
ไม่ได้ไปแล้วไปใส่ดินแล้วไปเทอยู่ไหนนี่
เทเลยไก่ตาลเลย
เกไทย
เทท้ายเลย
ตรงไหน
ฮะ เทท้ายถามว่าเทตรงไหนก็เทท้ายเนาะ
เมื่อเช้าค่ากาแฟกี่บาท
กาแฟกับร้อยนะ กาแฟ15 บาทเอ็มร้อย10 บาท25 บาท
30 บาทพอดี จอดซื้อตรงไหนเมื่อเช้า
จะซื้อตรง ร้าน
เมื่อเช้าฝากกาแฟมาให้จานออสครับ แต่เรายังไม่มา
มันมานั่งทำไม
ฮะ นี่อยู่ลายข้างนี้แหละ
โอ้ขับรถนายโยกแท้ปวดหัว
โอ้โห นับเที่ยวแล้ว
7 9 10 11 12 18 เที่ยว
18 เที่ยว ดันรับตังค์มาแล้วบ่
รับตังค์มาแล้ว1,500
ค่าอะไร
ค่าดิน6 เที่ยว
ฮะ
6 เที่ยว ถ้าไปแบ่งให้พี่อ้ำโอ้ผมได้เยอะ
หรือต้อง
ผมแบ่งให้พี่อ้ำแบ่งให้คนอื่นเขาวิ่งด้วย
อันนี้คือจ่ายมาเลย
ที่ละ2 เที่ยว3 เที่ยวจ่ายเขาจ่ายตังค์มาเลย ตอนเย็นก็ ไปเคลียร์กับเท่าแก่
เคลียร์แต่ค่ารถ
ทีก็ เอาเงินให้แกตอนเย็นก็เคลียร์เที่ยวว่าตรงไหนเงินสดเงินเซ็น แกก็ตรงไหนเงินสดแกก็เขียนสด งานนอกสดอะไรอย่างงี้
เซ็นก็เซ็นสดก็สด
อืม
มากินโลดเดี๋ยวเราไปจอดซื้อขนมกันบอย กินนมไหมเดี๋ยวจอดซื้อขนมกินกัน
ลืมเอาตังค์มา ตังค์เอา
เออต่างยากอะไรหนูยืมไปบอยกันก็ได้เงินพัน
ยืมเขาเลี้ยงตัวเองใช่ไหม
เออยังไม่ยากอะไรเงิน เส้นในร้านค้าก็ได้นะบอยเนาะ
ลืมเอากระเป๋าตังค์
เอ็งลืมตลอดเลย
เขา
เนี่ย ต้องเปรียบเทียบกันเนี่ยดูรุ่นใหม่กับรุ่นเก่า
รุ่นใหม่กับรุ่นเก่า
ตอนมือติด ได้อีกคลิปหนึ่งเนี่ย
นี่รุ่นใหม่นี่รุ่นเก่า
เออ
รุ่นใหม่ก็จะตูดดำกว่ารุ่นเก่า เพราะมันเก่าแล้ว
ออกซ้ายขวา
มึงเห็นสาวไม่ได้เลยบอยฮะ จะไปบีบสามชงสามชาใส่เขาอีก
กลับมาไม่ได้แน่เลยเธอ
มันกลับมาได้ไหมเนี่ยฮะ
สาวลุม
ไม่ผมจะออกฝั่งโน้น ผมจะไปซื้อไอ้ สับปะรดภูเล
ซื้อเลมากินด้วย
เออ กินด้วย
นี่
ตรงนั้นใช่ไหมเล็กๆอ่ะ
ใช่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 
อะไรนะ
เดี๋ยวได้ตังค์มาไหม ได้ตังค์มาไหม
บอแล้ว
โอ้ยซื้อให้กินก็ได้ดอก
เสียบอยสักอย่างไม่งั้นเขาจะเรียกเสียบอยบอก
เย่
มีอยู่20 บาทอ่ะ
เสียขาด
เสียขาดแล้วนี่
ใส่เสียขาดวะ
เงินรถนี่ไปถึง เขาถึงปุ๊บเขาไปรับเงินปุ๊บเขาทิ้งให้แต่บินเออเอาไปบิน แต่เงินเขาเข้าหมดแล้วจมูกไป
ใช่ไหมบอย
เอ๊ะ
ใช่เลย ใช่แน่นอนเลย
รู้ได้ไง
ก็นู่นไงตรงนั้น
เออหน่วยตาล
ไม่ใช่ยังไงน้องเห็นรอยรถเข้าเนาะ ผมยังไม่เคยไปเที่ยวเขาหรอกมีแต่ตาหรอกทีไอ้มีแต่เล็กเลยที
เดี๋ยวตรงนี้แล้วถอยตูดไปหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
เขาไปไงอ่ะ
ไหนวะ
นู่น มึงเปิดไฟวะ เออ
โอ้หนอ
อ้าว
บักนาวเอ้ยบักนาว เอ็งทำยังไงก็ได้ให้เอ็งเบียดขวาได้เยอะที่สุดอะ ถ้าไม่มั่นใจอะ เปิดประตูไปเลย
นู่ไห
ไม่ต้องกลัวใครว่าเฮ้ยมึงขับไม่กงไม่เก่งหรอก รถเรากระจกข้างซ้ายมันพิการเห็นไหม เห็นไหม
ใช่
เซ็นเซอร์มันบอกแล้วมึงจะไปชนถังขยะเขาแล้วนะ
ชนไปเถอะถังขยะมันไม่เจ็บหรอก
โอ้
เออ
คุณไงเหรอวะ น่า ไหนวะ
จริงขับยากจริงเนี่ยกระจกงี้นี่
เออทำไมเอียงอ่ะ
เดือบอล ก็จะเอียงตัว
ยากเลย
จกข้างซ้ายไป
เอาหนูไหมคะ เอาหนูไหมคะ
ไปกวนเขาอีก
เอาหนูไหมคะ แปดเที่ยว หมดงานแล้วนะ ตรงไหน
เห็นแล้วเขากำลังสร้างบ้านพอดีเลย สร้างบ้านตรงนี้แล้วทางเข้าทางนี้เหรอ
นี่ไงบอย
อะไร
เอ็งเอาหัวเข้ามาดีกว่า เร็วๆหนูเขาเอามาแล้ว
มาแล้วก็จอดรอมันแหละแล้วมันก็หลบ
ตามวิ่งตาม บีบแตรใส่เขาเขามายืนรออยู่นี่เลย
มาเลย
งอตรง
มันงงอยู่ <coughs> ตรงนี้เรียกกี่เที่ยว
ไหน ไปเที่ยว
โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นเท่านี้ ต่อไปครับ